สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อก่อนทางขึ้นนะฮะ เขาช้างเผือกนะครับผม ซึ่ง ต้องเดินมาจาก จุดข้างล่างประมาณหนึ่งกิโลนะฮะ แล้วก็ เมื่อคืนเราพักกันที่ทองผาภูมิครับ เป็นอุทยานแห่งชาติบรรยากาศดีมาก นะครับผมใช้เวลาจากตรงนี้ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงในการเดินทางขึ้นบนเขาช้างเผือก นะครับผมบรรยากาศสองข้างทางตอนณตอนนี้ก็คือเป็นทางประมาณหนึ่งเมตรครับเอ้ยสองเมตรครับมันกว้างประมาณสองเมตร สองข้างทางเป็นป่าครับป่าแห้งๆนิดนึงนะครับผม
จำได้ว่าคราวที่แล้ว
เจ้าหน้าที่ครับเจ้าเจ้าหน้าที่ครับเป็นไงบ้างครับ อีกไกลไหมเจ้าหน้าที่
อยู่ป้ายครับ เจ้าหน้าที่เดินทุกวันนะครับดูหุ่น นี่ซิกแพค
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกลางทางกันดีกว่าว่าต่อไปมันเป็นยังไงบ้างไปดูครับ
นู่นครับ ยอด
เปลี่ยนใจยังทันเหรอ
ยังทันใช่ อันนี้ยังทัน
ตอนนี้เราเดินมาได้มาสักประมาณห้าร้อยถึงหกร้อยเมตรนะฮะ จาก จากปากทางเข้ามานะครับ ตอนนี้สภาพสองข้างทางฮะจะเป็นลักษณะของทางขึ้นเนินครับเนินแรกที่เราจะเห็น นะครับผม อากาศตอนนี้อุณหภูมิประมาณสัก สามสิบองศา
เป็นไงครับทางข้างหน้าครับ
สบายมากครับ ดูข้างล่างครับ ไม่ไหวฮะถ้าเซเซนี่เมาเมาแห้งๆนี่
หนึ่งเมตรเท่านั้น
ลงไปคุยกับ คุยข้างล่าง
โตครับ ทำไมไม่กินข้าวอะพี่
อะไร มารอเปลี่ยนใจยังวะ
กูมี
นั่งไม่ได้
นั่งไม่ได้ด้วย
อืม
ทำไมนั่งไม่ได้ครับ
ขาแข็ง
เป็นอะไรกับพวกขาแข้งครับ ไม่ได้เป็นนะ
ไม่ได้เป็นไม่ตลกแล้วเฮีย
เป็น
ไม่ตลกเลยครับ
แอะ
สวัสดีครับเขาช้างน้อยแล้ว เขาช้างน้อย จะตายแล้ว
อย่างน้อยเหรอ ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะถึงที่พักแล้วนะครับอยู่ข้างล่างครับเราใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะฮะจากเราขึ้นจากตรงนั้นประมาณสิบโมงตอนนี้ประมาณบ่ายโมงครึ่งครับเราจะถึงด้านล่างกันนะครับด้านล่าง สังเกตว่าจะมีเต็นท์อยู่ประมาณสี่ถึงห้าหลังนะครับผม ซึ่งคืนนี้จะพักตรงนี้นะฮะแล้วก็ถ้ากำลังไหวเราจะขึ้นไปตรงสันคมมี่ครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของเขาช้างเผือกนะครับผม ก็ต้องดูกันว่า สวยขนาดนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงไปจัดเต็นท์ก่อนนะครับผมไป ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น สันเขาสันคมมี่นะครับผมใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งจะขึ้นถึงยอดนะครับผม ก็เวลาไปเขาจะไปตอนสี่โมงเย็นครับแล้วก็ ไปพร้อมๆกันหมดครับจะมีเจ้าหน้าที่นำทางครับไปคนเดียวไม่ได้นะครับ ครับผมไป
เรากำลัง ขึ้นเนินช้างศึกครับ ก็
แต่ต้องปีนสันคมมีดครับ
หลังจากเนินนี้ก็จะเป็นสันคมมีด
นี่เป็นหินอ่อนนิดนึงนะ
ซึ่งสันคมมีดนี่ก็กว้างประมาณห้าสิบเซนนะ
อืม เอาขึ้นมาไว้
เดี๋ยวผมจะต้อง
เอาขึ้นมาไว้
ตามรับปิ่นโตข้างหลัง เพื่อความปลอดภัย ธงนะครับธงในหลวงกับ ธงไตรรงค์นะครับ นั่นคือจุดสูงสุดของ เขาช้างเผือกของเราวันนี้ ก็ เหลืออีกเนินเขาเล็กๆ เราก็จะได้พิชิตเขาช้างเผือกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากทริปนี้
ไม่มันต้องทิ้งตัว ไอ้เหี้ยล็อก
เกิดอะไรขึ้นครับ
ไอ้เหี้ย
แอมครับเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนครับ
สะดุดขาตัวเองครับ
สนุกกันเอง
คือไม่มีก้อนหินอะไรตรงนี้นะสะดุดขาตัวเองล้วนๆ
ขอพริก
หลุดไหม